ตอนที่หกสิบ สนทนาธรรมที่จังหวัดเชียงใหม่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
เพราะฉะนั้นเวลาที่ปัญญาเกิดปัญญาสามารถที่จะระลึกลักษณะของโลภะเมื่อเห็นสี หรือว่าโทสะเมื่อเห็นสีก็ได้เพราะอะไร เพราะเป็นสิ่งที่มีจริง สิ่งที่มีจริงเนี่ยค่ะพระผู้มีพระภาคทรงตรัสรู้ไม่ใช่ไปนั่งคิดคำนวณมาเก้าปีหรืออะไรแล้วก็มาบอกว่าไม่ใช่ตัวตนแต่จากการที่บำเพ็ญพระบารมีมาทำให้สามารถที่จะมีโพธิปักขิยธรรม รู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่ปรากฏตามความเป็นจริง เมื่อตรัสรู้อย่างไรก็ทรงแสดงอย่างนั้น ไม่ใช่อย่างผู้ที่ไม่ตรัสรู้ นี่เป็นความต่างกันของความหมายของคำว่าตรัสรู้กับคิดเอา ถ้าเป็นศาสดาอื่นจะสอนเรื่องอะไรก็ตามแต่ก็คิดเอาหมดคิดว่าเป็นอย่างนั้นคิดว่าเป็นอย่างนี้แต่ผู้ที่ตรัสรู้ไม่ใช่คิดแล้วสอนแต่ว่าเมื่อตรัสรู้คือประจักษ์ลักษณะนั้นตามความเป็นจริงอย่างนั้นจึงได้สอนอย่างนั้น
เมื่อการที่พระองค์ทรงตรัสรู้เนี่ย พระองค์ก็สั่งสมปัญญา โดยเฉพาะเรื่องสุตตมยปัญญามามากเพราะนั้นก็รู้เหตุปัจจัยที่จะให้เกิดอกุศล รู้เหตุปัจจัยของกุศล เหตุปัจจัยใดที่เป็นอกุศลก็ควรละ เหตุปัจจัยใดที่เป็นกุศลก็ควรเจริญ
แล้วใครละเจ้าค่ะ แล้วใครเจริญ
ปัญญาละอกุศล
ขณะนั้นรู้ลักษณะของปัญญาหรือเปล่าหรือว่าเป็นตัวเราที่คิดว่าเรามีปัญญา
ปัญญาเกิดจากปัจจัย เพราะฉะนั้นปัญญาก็ทำหน้าที่
ทุกอย่างทุกอย่างเกิดจากปัจจัยไม่มีอะไรเลยซึ่งไม่ได้เกิดจากปัจจัยเจ้าค่ะสังขารธรรมะธรรมะซึ่งมีการปรุงแต่งเกิดขึ้น มีปัจจัยจึงได้เกิดขึ้นทุกอย่าง
โดยปกติธรรมดาแล้วคนทั่วไปเนี่ยอาจจะเข้าใจว่า เรามีปัญญาแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าปัญญาเกิดจากปัจจัยจริงๆ
ปัญญาอะไรที่คนทั่วไปรู้เจ้าค่ะ
ปัญญาคิดว่าฉันรู้
รู้อะไร
รู้ว่า นี่คือเรา นั่นคือเขา
นั่นไม่ใช่ปัญญาเลยเจ้าค่ะนั่นไม่ใช่ปัญญาเจตสิก
เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญญาที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้จึงแตกต่างกับปัญญาของคนทั่วไป
ปัญญาเจตสิกไม่ใช่รู้ว่านั่นคือเรานั่นคือเขา
นี่นี่กำลังพูดความแตกต่างของปัญญา
นี่ไม่ใช่ปัญญาเจ้าค่ะ รู้ว่านั่นเป็นเรา นี่เป็นเขาไม่ใช่ปัญญา
นี่อาตมากำลังกล่าวถึงว่า ปัญญาของพระพุทธเจ้ากับคนทั่วไปที่เข้าใจว่าตัวเองมีปัญญา
เข้าใจผิด
ใช่เข้าใจผิด คนที่เข้าใจผิดอย่างนี้เนี่ยเข้าใจว่าตัวเองมีปัญญา แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้เข้าใจอย่างนั้นเข้าใจว่านี้ทุกข์นี้เหตุเกิดทุกข์นี้ความดับทุกข์
อะไรเป็นทุกข์เจ้าคะ นี้ทุกข์คืออะไร
รูปเวทนาสัญญา
รูปเป็นทุกข์อย่างไร
รูปทุกข์เพราะเป็นภัยไม่เที่ยง
หมายความว่ารูปเกิดขึ้นและดับไป
ใช่
ประจักษ์การเกิดดับของรูป ไม่ใช่คิดเอาว่ารูปเกิดดับ ทุกคนคิดเอาได้ค่ะว่ารูปเกิดดับเสียงก็เกิดแล้วก็ดับเราธรรมดาวันนี้แข็งแรงดีพรุ่งนี้ป่วยไข้ก็ไม่เที่ยงก็คิดเอาอย่างนั้นแต่พระพุทธเจ้าไม่ได้เพียงคิดแต่สามารถประจักษ์แจ้งนี่คือการตรัสรู้ ต้องรู้จริงๆว่าการตรัสรู้ของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นคืออย่างไร ไม่ใช่คิดเลยเจ้าค่ะเป็นการประจักษ์ลักษณะของสภาพธรรมะซึ่งขณะนี้มีเราเห็นตลอดแต่เราไม่เคยรู้เราไม่สามารถที่จะมีสติและปัญญารู้ความจริงของเห็นจนกว่าจะได้ฟังพระธรรม เมื่อตรัสรู้อย่างไรก็ทรงแสดงธรรมะตามที่ได้ตรัสรู้และทรงแสดงหนทางให้อบรม ให้เข้าใจให้ถูกต้องเป็นจีระกาละภาวนาจึงสามารถที่จะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะในขณะนี้ได้ ไม่ใช่โดยขั้นคิดเอา
อย่างเช่นว่าที่อาตมาได้ยกพระสูตรจากสังยุตตนิกายนิทานวัตรมาเมื่อวานเนี่ยนะว่า พระพุทธองค์ตรัสว่า บุคคลบางคนอาจจะเห็น รูปว่าเที่ยงได้บ้าง แต่รูปจริงๆแล้วไม่เที่ยงนะอาจจะเห็น ว่ารูปว่าเที่ยงได้บ้างเพราะว่าตั้งอยู่หนึ่งปีบ้างสองปีบ้างสิบปีบ้างยี่สิบปี
นี่ถึงไม่ทรงแสดงคนอื่นก็รู้เจ้าค่ะ
เนี่ยทำไมอาตมากำลังจะถามว่าแล้วพระองค์ตรัสต่อไปว่า จิตจิตเนี่ยทุกคนไม่พึงเห็นว่าเที่ยงเพราะว่าเกิดแล้วดับ
ใครเป็นคนเห็นจิตเกิดดับ
พระองค์ตรัสให้ภิกษุ
หมายความว่าพระองค์ตรัสรู้ลักษณะของจิตที่เกิดแล้วดับ
ใช่ แต่รูป รูปเนี่ยก็ตัดให้เหมือนกับว่า คิดตามว่ารูปนั้นไม่เที่ยงเพราะว่าเมื่อก่อนนี้อายุสิบหกปีต่อมาก็แก่เฒ่า
นั่นโดยนัยยะของพระสูตรเจ้าค่ะ
พระสูตรกับอภิธรรมนี่ไม่เนื่องด้วยกันนะ
ต้องสอดคล้องกันโดยนัยยะของโวหารเทศนาที่จะแสดงให้คนเห็นว่าที่เราจะเห็นความไม่เที่ยงเนี่ยต่อเมื่อเปลี่ยนแปลงจากวัยเด็กไปสู่วัยหนุ่มสาวจากวัยหนุ่มสาวไปสู่ความแก่หรือความเจ็บความตาย
ใช่
แต่ว่าโดยนัยยะของพระอภิธรรมละเอียดกว่านั้นมากจิตเกิดดับสืบต่อกันอย่างรวดเร็วตลอดตั้งแต่เกิดจนตาย ไม่ว่าจะแก่ไม่ว่าจะเด็กไม่ว่าจะหนุ่มไม่ว่าจะสาวถ้าไม่มีรูปก็ไม่สามารถจะปรากฏความแก่ถ้าไม่มีนามขณะนั้นก็ไม่ใช่สิ่งที่มีชีวิต
ท่านบอกว่าชั่วลัดนิ้วมือหนึ่ง จิตเกิดดับแสนโกฏขณะ ใช่ไหมฮะแล้วรูปก็เกิด ช้ากว่าจิต แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าแสนโกฏขณะมันอยู่ไหน
ไม่ใช่เรื่องนับ แต่เป็นเรื่องที่ขณะนี้ปัญญาของเราเนี่ยนะคะต้องเจริญตามลำดับด้วย เพียงแค่ว่าทุกอย่างเป็นธรรมะนะคะเรารู้จริงๆหรือเปล่า ถ้าเรายังไม่รู้จริงๆทำไมเรารู้ตอนต้นและเราจะไปรู้แสนโกฏขณะ
นี่กำลังจะสาวไปถึงว่า ปัญญาที่รู้รู้ยังไงรู้อะไร
เจ้าค่ะ เพราะฉะนั้นการศึกษาพระไตรปิฎกต้องทราบว่าศึกษาพระปัญญาคุณของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นผู้ที่ศึกษาเนี่ยค่ะสามารถที่จะรู้จักตัวเองว่าปัญญาของเราเนี่ยระดับไหน ระดับที่จะไปรู้อย่างพระพุทธเจ้าทั้งหมดที่ทรงแสดง หรือว่าระดับที่เราสามารถจะเริ่มฟังเริ่มพิจารณาเริ่มสะสมความเข้าใจที่ถูกต้องว่าสภาพธรรมะเนี่ยไม่ใช่นึกเอามีสภาพจริงๆเป็นธรรมะจริงๆมีลักษณะจริงๆแต่ละอย่าง ที่ทรงแสดงไว้ไม่ว่าจะเป็นโดยลักษณะที่จตุกะโดยลักษณะโดยกิจการงานโดยอาการปรากฏหรือว่าโดยเหตุใกล้เหตุเกิด ก็คือด้วยพระมหากรุณาที่ทรงแสดงประการทั้งปวงที่จะให้เห็นว่าสภาพธรรมะนั้นมีจริงๆและมีลักษณะอย่างนั้น เพื่อที่ว่าเราจะได้สามารถระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่มีจริง ไม่ใช่ขั้นคิด และไม่ใช่ขั้นเข้าใจว่ามีปัญญาแล้วแต่ว่าแท้ที่จริงขณะนี้จิตก็เกิดดับเช่นจิตเห็นเนี่ยค่ะก็เกิดดับไปเยอะแยะจิตคิดก็เกิดดับไปเยอะแยะและเราก็มานั่งคิดถึงจิตคิดมานั่งคิดถึงจิตเห็นโดยที่สติปัฏฐานเนี่ยไม่ได้ระลึกลักษณะของสภาพเห็นซึ่งเกิดแล้วก็ดับจริงๆ
สภาพเห็นนี่เป็นรูป เป็นนามหรือ จักษุวิญญาณที่ปัญญาจะไปรู้
เห็นมีรูปร่างไหมจ๊ะคะ
เห็นเพราะจักษุวิญญาณเห็น
เห็นมีรูปร่างหรือเปล่าจ๊ะคะ
เห็นเป็นเกิดจากปัจจัย
เห็นมีรูปร่างหรือเปล่าจ๊ะคะ
เห็นไม่มีรูปร่าง
เพราะฉะนั้นเห็นไม่ใช่รูปธรรม
ตอนใส่ใจโดยปัญญานะใส่ใจที่ไหน
ค่อยๆเข้าใจค่อยๆรู้ว่าธาตุรู้มี
ใส่ใจ
เพราะว่าธรรมดาเวลาที่เราพูดถึงสิ่งที่มีจริงในโลกนะคะ เรากำลังพูดถึงสิ่งที่ปรากฏ เราไม่ต้องหนีจากตรงนี้ไปหาที่ไหนเลยทั้งสิ้นแต่ว่าสภาพธรรมะที่มีจริงขณะนี้ค่ะมีจริงๆไม่ได้หลอกลวงไม่ได้ต้องไปอ้างที่โน่นที่นี่แต่ว่าสภาพธรรมะขณะนี้ที่มีจริงเป็นธรรมะ นะคะจะไม่ประจักษ์การดับและการเกิดเพราะเหตุว่าไม่มีปัญญาที่จะรู้ลักษณะนั้นๆว่าเป็นเพียงสภาพธรรมะแต่ละอย่างซึ่งเป็นธาตุแต่ละชนิดแต่เข้าใจว่าเป็นเราทั้งๆที่แข็งตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยนะคะก็ยังเข้าใจว่าเป็นแขนเราเป็นเท้าเราเป็นมือเราเป็นศีรษะเราทั้งๆที่เป็นแข็งก็เข้าใจว่าเป็นเรา แต่ถ้ารู้จักความเป็นธาตุขณะนั้นไม่ใช่เราเลยค่ะ ไม่มีเจ้าของไม่ใช่ของใคร เพราะฉะนั้นพระธรรมที่ทรงแสดงว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตาเนี่ยทรงแสดงโดยประการทั้งปวงให้เห็นความเป็นอนัตตาจริงๆจะใช้คำว่าธรรมะหรือจะใช้คำว่าธาตุก็เหมือนกัน เพราะเหตุว่าเราไม่ได้ยึดถือธาตุหนึ่งธาตุใดว่าเป็นเรา เพราะฉะนั้นเวลาที่ศึกษาจริงๆนะคะก็ต้องค่อยๆเทียบเคียงโลภะ มีลักษณะติดข้องเกิดเมื่อไหร่ก็ติดข้องเมื่อนั้น ไม่ว่าจะเห็นก็ติดข้องไม่ว่าจะได้ยินก็ติดข้องไม่ว่าจะได้กลิ่นก็ติดข้อง ไม่ว่าจะลิ้มรสไม่ว่าจะรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสไม่ว่าจะคิดนึกก็ติดข้องนั่นคือโลภะ สัตว์ มนุษย์เทวดาถ้าโลภะเกิด เอารูปร่างออกหมดเลยลักษณะของโลภะก็เป็นอย่างนั้นซึ่งไม่มีใครเปลี่ยนแปลงได้ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ทั้งหมดเป็นธาตุแต่ละชนิดนี่คือการฟังธรรมะใช้คำว่าธรรมะก็คือธาตุเพราะฉะนั้นการฟังธรรมะก็คือฟังเรื่องธาตุต่างๆซึ่งทรงแสดงไว้ว่าธาตุกับธรรมะมีความหมายอย่างเดียวกัน เพราะฉะนั้นขณะนี้นะคะที่เคยเป็นเราเนี่ยเราก็มาศึกษาเรื่องธาตุหรือธรรมะที่ทรงแสดงไว้ว่าธาตุทั้งหมดเนี่ยค่ะต่างกันเป็นสองอย่างคืออย่างหนึ่งเป็นธาตุที่ไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลยซึ่งทางภาษาบาลีใช้คำว่ารูปธาตุ ถ้ามีแต่เพียงรูปธาตุไม่มีการเดือดร้อนไม่มีทุกข์ใช่ไหมคะ ภูเขาไฟจะระเบิดน้ำจะท่วมก็ไม่มีใครไปรู้ไปเห็นไม่มีธาตุรู้เลยสิ่งต่างๆเหล่านั้นก็เกิดขึ้นเป็นไปตามอุตุซึ่งเป็นปัจจัย แต่ว่าไม่ใช่ในโลกนี้หรือสากลโลกเนี่ยจะมีแต่เฉพาะรูปธาตุ มีธาตุอีกชนิดหนึ่งซึ่งต่างจากรูปธาตุคือธาตุที่เป็นนามธรรมเนี่ยค่ะเป็นธาตุอีกชนิดหนึ่งซึ่งทันทีที่เกิดเนี่ยสามารถจะรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใด ต้องรู้เป็นธาตุรู้เช่นขณะนี้กำลังเห็นเนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่มีจิตเห็นเราไม่ใช่คนตายคนที่ตายแล้วสิ้นชีวิตแล้วเนี่ยไม่มีจิตจึงไม่เห็น แต่ขณะนี้คนที่ยังมีชีวิตอยู่เพราะเหตุว่ามีธาตุซึ่งเป็นจิตเป็นสภาพที่เป็นใหญ่ในการรู้สิ่งที่ปรากฏ เพราะฉะนั้นก็รู้ขณะนี้ว่าสิ่งที่กำลังปรากฏทางตาลักษณะอย่างนี้เห็นอย่างนี้นี่คือ ลักษณะของธาตุเห็น ถ้าเป็นเสียงที่ปรากฏก็มีธาตุที่ได้ยินเสียง จะกล่าวว่าไม่มีได้ยินไม่ได้จะกล่าวว่ามีแต่เสียงไม่ได้ แต่ขณะใดที่เสียงปรากฏหมายความว่าขณะนั้นต้องมีธาตุได้ยินเสียงเสียงจึงปรากฏได้ เพราะฉะนั้นทรงแสดงความเป็นอนัตตาให้เห็นว่าสภาพธรรมะที่มีจริงๆเนี่ยค่ะก็เป็นแต่เพียงนามธรรมและรูปธรรมเท่านั้นตลอดชีวิตตั้งแต่เกิดจนตาย ถ้าเรามีความเข้าใจมั่นคงจริงๆเราก็จะรู้ได้ว่าถ้าเราเพียงคิด ละกิเลสใดๆไม่ได้เลยทั้งสิ้น เพราะเหตุว่าจะคิดเรื่องสภาพธรรมะแต่ตัวสภาพธรรมะจริงๆเกิดดับโดยไม่รู้เลยว่าเป็นธรรมะที่มีลักษณะอย่างไร แต่ถ้ามีการอบรมเจริญปัญญาถึงระดับที่จะระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะจริงๆและอบรมเจริญต่อไปก็สามารถที่จะประจักษ์ลักษณะเกิดดับซึ่งเป็นอนิจจลักษณะ ซึ่งเป็นทุกขอริยสัจจะได้ ก็เป็นเรื่องที่เป็นความจริงที่ดีนะคะแต่ปัญญาเนี่ยจะต้องรู้จริงขึ้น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 จนกว่าจะประจักษ์อริยสัจจะได้ เพราะเป็นสัจธรรม
เออขอถามว่า ปัญญารู้ รู้ธาตุเนี่ยธาตุจักษุธาตุหรือรู้รูปธาตุ
แยกเป็นสองอย่างจ้ะค่ะยังไม่ต้องไปมีชื่อใดๆเลยธาตุทั้งหมดเนี่ยนะคะไม่เรียกชื่อ เสียงเนี่ยค่ะไม่ต้องเรียกชื่อ เสียงก็มีจะเรียกภาษาไทยภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษได้หมดได้ยินก็มีเป็นธาตุได้ยินซึ่งไม่ใช่เสียง เพราะฉะนั้นจะเรียกอะไรก็ได้อีกไม่เรียกก็ได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่จะรู้ลักษณะแท้ๆของธรรมะเนี่ยไม่มีชื่อไปติดว่านี่เป็นรูปธาตุนั่นเป็นนามธาตุแต่ลักษณะของรูปจะเป็นนามธรรมไม่ได้ ลักษณะของนามธรรมก็จะเป็นรูปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อมีความเข้าใจถูกต้องในลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมจริงๆนะจ๊ะคะเป็นสัจจญาณ ที่รู้อริยสัจทั้งสี่จริงๆว่าทุกขลักษณะต้องหมายความถึงสภาพธรรมะที่มีที่เกิดแล้วดับจึงเป็นทุกข์ ถ้ายังไม่ประจักษ์การเกิดดับก็ยังไม่ใช่การที่จะถึงความเป็นพระอริยบุคคล แต่ก่อนที่จะถึงการรู้การเกิดดับเป็นพระอริยบุคคลได้ต้องอบรมเจริญปัญญาตั้งแต่ขั้นฟัง คือถ้าไม่มีการฟังเข้าใจไม่มีทางที่สติปัฏฐานจะเกิดระลึกก็เพียงแต่คิดไปเรื่อยๆแต่ไม่สามารถที่จะรู้ตัวจริงของสภาพธรรมะได้โดยคิด
โดยปกติธรรมดาแล้วเนี่ย คนที่จะ เห็นความเป็นอนัตตา ของสภาพธรรม ก็ต้องรู้ด้วยว่าสภาพธรรมนั้นประกอบด้วยปัจจัยอะไร
นั่นคือคิด ยังไม่ทันรู้ลักษณะที่เป็นนามธรรมเป็นรูปธรรมเลยเจ้าค่ะ เพราะฉะนั้นวิปัสสนาญาณะแรกจึงเป็นนามรูปะปริเฉทญาณะไม่ใช่ปัจจยปริคหญาณะ
คนที่ไม่รู้ว่ารูปไม่เที่ยงจักษุไม่เที่ยงจะละอะไรฮะ
ละความเป็นเราที่กำลังเห็นเพราะรู้ว่าเป็นธาตุชนิดหนึ่งซึ่งเกิดแล้วก็ดับ
อันนี้ก็คิดหรือเปล่า
ไม่ได้คิดถ้าประจักษ์ ขณะนี้สภาพธรรมะเกิดดับทนต่อการพิสูจน์ สัจธรรมเนี่ยค่ะเป็นความจริงที่ทนต่อการพิสูจน์ ผู้ที่เป็นพุทธบริษัทในครั้งพุทธกาลนะคะฟังธรรมะแล้วไม่เป็นโมฆะ เมื่อสามารถที่จะรู้ความจริงตามที่พระองค์ทรงตรัสรู้และทรงแสดง แต่ถ้าไม่มีการระลึกลักษณะของสภาพธรรมะเป็นโมฆะเรียนมากเท่าไหร่เจ็ดคัมภีร์ของพระอภิธรรมหรือว่าทั้งสามปิฎกนะคะช่ำชองสักเท่าไหร่แต่สติไม่เคยเกิดระลึกลักษณะของสภาพธรรมะก็เป็นเพียงขั้นคิดเพราะฉะนั้นผู้นั้นก็เหมือนกับทัพพีที่ไม่รู้รสแกงที่ทรงแสดงไว้และก็เหมือนผู้ที่มีใบลานเปล่าคือพูดได้บอกได้อธิบายได้แต่ว่าไม่รู้ลักษณะจริงๆของสภาพธรรมะ เมื่อธรรมะเป็นสิ่งที่มีจริงทำไมรู้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นที่ใช้คำว่าปัญญาเนี่ยนะคะ ควรจะคิดว่าปัญญารู้อะไร ปัญญาเป็นความเห็นถูกเป็นความรู้ถูก เพราะฉะนั้นปัญญารู้ถูกอะไร เห็นถูกอะไร ต้องมีสิ่งที่ปัญญารู้ถูกและเห็นถูกตามความจริงของสิ่งนั้น ถ้าไม่มีอะไรเลย ปัญญาก็จะไปรู้อะไรก็ไม่ได้ แต่เพราะเหตุว่ามีมีทุกอย่างที่เป็นนามธรรมและรูปธรรมแล้วไม่เคยรู้ เพราะฉะนั้นปัญญาก็คือความเห็นถูกความรู้ถูกในลักษณะที่แท้จริงของสภาพธรรมะ ซึ่งเป็นนามธรรมหรือรูปธรรม
ที่ว่ารู้เนี่ยก็ต้องหมายถึงว่ารู้โดยความเป็นของไม่เที่ยง
รู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมก่อนเจ้าค่ะ มิฉะนั้นอะไรไม่เที่ยง เพราะเหตุว่าไม่ใช่เราไม่เที่ยง แต่สภาพธรรมะนามธรรมใดที่สติกำลังระลึก อบรมจนกระทั่งปัญญาสามารถที่จะประจักษ์การไม่เที่ยงคือการเกิดขึ้นและดับไปของสภาพธรรมะนั้น ซึ่งกำลังเกิดดับจริงๆ นั่นคือปัญญา เพราะฉะนั้นปัญญาขั้นฟังนะคะ สุตามยปัญญา จินตามยปัญญา ภาวนามยปัญญา ไม่อย่างนั้นในพระพุทธศาสนาก็ไม่มีภาวนามยปัญญา มีแต่ปัญญาขั้นฟัง ปัญญาขั้นคิด ฉะนั้นการฟังต้องละเอียดค่ะ และต้องสอดคล้องกัน แม้แต่คำว่าปฏิบัติในภาษาไทยนะคะ แปลว่าทำใช่ไหมคะ ปฏิบัติ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ศึกษาก็อยากจะทำ เพราะปฏิบัติ ได้ยินคำว่าปฏิบัติก็จะทำ แต่ปฏิปติเนี่ยค่ะ ปฏิหมายความว่าถึง ปฏิหมายความถึงเฉพาะ เพราะฉะนั้นถึงเฉพาะโดยสติเนี่ยนะคะ เป็นสภาพธรรมะที่ระลึกตรงเฉพาะลักษณะของสภาพธรรมะทีละลักษณะที่ปรากฏ เช่นทางตาเนี่ยค่ะ ไม่เคยรู้นะคะ ว่ามีจิตสภาพรู้หรือธาตุรู้ที่กำลังเห็น ไม่เคยค่ะ ฟังอย่างนี้ก็ค่อยๆจะเข้าใจขึ้นมาทีละน้อยนะคะ แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะละความเป็นเราที่เห็น และก็รู้ว่าธาตุรู้สภาพรู้เนี่ยเกิดขึ้นเห็น แล้วก็ธาตุรู้สภาพรู้อีกชนิดหนึ่งก็เกิดขึ้นได้ยิน คนละขณะคนละชนิด เพราะว่าธาตุชนิดหนึ่งต้องอาศัยจักขุปสาทะกับสิ่งที่ปรากฏทางตากระทบกัน ธาตุอีกชนิดหนึ่งต้องอาศัยโสตประสาทะกับเสียงธาตุได้ยินจึงเกิด เพราะฉะนั้นมีธาตุทั้งหมดเลยนะคะ เป็นธาตุทั้งหมด เป็นธรรมะทั้งหมดไม่ใช่เรา ฟังและพิจารณาแล้วค่อยๆเข้าใจและรู้ว่านี่เป็นปัญญาขั้นฟัง แต่ว่าจะต้องถึงการประจักษ์แจ้งได้จึงจะถึงความเป็นอริยะบุคคล มิฉะนั้นแล้วไม่มีทางเลยค่ะเพราะเหตุว่าสภาพธรรมะมีแต่คิดเอาคิดเอาคิดเอาโดยสติไม่ได้ระลึกลักษณะของสภาพธรรมะและจะกล่าวว่าประจักษ์ลักษณะสภาพธรรมะไม่เที่ยงเนี่ยไม่ได้เพียงแต่สามารถฟังและเข้าใจในความไม่เที่ยงของสภาพธรรมะแต่ไม่ใช่การประจักษ์ลักษณะที่ไม่เที่ยง เพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนามีสามขั้นนะคะปริยัติศาสนา ปฏิปัตติศาสนา ปฏิเวทศาสนา ทั้งสามขั้นนี่ไม่ใช่ขั้นเดียวกัน ปริยัติศาสนาคือขณะที่กำลังฟังเรื่องราวของสภาพธรรมะแล้วก็เข้าใจนะคะ ขณะที่กำลังฟังเนี่ยค่ะใครฟัง เราฟังใช่ไหมคะแต่ถ้าฟังจนกระทั่งเข้าใจว่าไม่ใช่เราที่ฟัง เป็นธาตุนะคะซึ่งเป็นจิตและเจตสิกก็เริ่มจะสนใจว่าลักษณะของจิตเนี่ยต่างกับเจตสิกยังไง คือธรรมะจริงๆแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าใจโดยพระธรรมที่ทรงแสดงความต่างนะคะ เช่นแม้ว่าจิตเจตสิกเนี่ยไม่ใช่รูปธรรมเป็นนามธรรมแต่จิตต่างกับเจตสิกเพราะเหตุว่าจิตเป็นสภาพธรรมะที่เป็นใหญ่เป็นประธานในการเห็นแจ้งลักษณะของสิ่งที่ปรากฏ ขณะนี้อะไรปรากฏให้ทราบว่าเพราะจิตกำลังรู้สิ่งนั้น นี่คือลักษณะของจิต ซึ่งเป็นสภาพที่เห็นแจ้งนะคะเห็นเท่านั้นถ้าเป็นขณะที่ได้ยินเสียงปรากฏจิตก็เป็นสภาพที่รู้แจ้งในลักษณะของเสียง เพราะเสียงเนี่ยค่ะต่างกัน เสียงเมื่อกี้นี้เสียงไอใช่ไหมคะก็ต่างกับเสียงปกติ เสียงฟ้าร้อง เสียงพัดลมเสียงอะไรก็แล้วแต่แต่ละเสียงนะคะที่ตลอดชีวิตเราทราบว่ามีเสียงอะไรบ้างเพราะขณะนั้นนะคะจิตเป็นนามธาตุที่เกิดแล้วรู้สิ่งนั้นแล้วก็ดับ เพราะฉะนั้นตลอดชีวิตของเราก็คือจิตเกิดดับเกิดดับรู้อารมณ์ทางตาทางหูทางจมูกทีละอย่างนะคะทางลิ้นทางกายทางใจสลับกับจิตที่ไม่รู้อะไรเลยซึ่งเป็นภวังคจิต เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าไม่มี เสียงไม่ได้ปรากฏ แล้วมีคือเสียงปรากฏ และเสียงดับก็หามีไม่ นี่คือชีวิตตามความเป็นจริงที่จะศึกษาจนกระทั่งเข้าใจขั้นปริยัตินะคะว่าเป็นธรรมะนี่คือขั้นปริยัติแต่เมื่อฟังแล้วมีความเข้าใจที่มั่นคง มีสัญญาความจำด้วยความเข้าใจ เพราะว่าแม้แต่ความจำเนี่ยนะคะจำโดยไม่เข้าใจก็มีใช่ไหมคะ เช่นจำว่าเป็นโต๊ะจำว่าเป็นเก้าอี้เนี่ยไม่ใช่จำด้วยความเข้าใจเลย แต่ขณะใดที่จำเกิดพร้อมกับสัญญา ก็เป็นสัญญาความจำในความรู้ที่ถูกต้องมั่นคงว่าขณะนี้เป็นสภาพธรรมะ ถ้าเข้าใจอย่างนี้จริงๆนะคะก็จะมีการระลึกซึ่งไม่ใช่เราค่ะแต่ขณะนั้นจะเกิดการระลึกได้ว่าสภาพที่เห็นเนี่ย เป็นขณะนี้เองซึ่งไม่มีรูปร่าง แต่เป็นธาตุที่สามารถเห็น และขณะที่ได้ยินก็เป็นสภาพธรรมะที่มีจริงเป็นนามธาตุซึ่งไม่มีรูปร่างแต่สามารถได้ยิน เพราะฉะนั้นความเป็นเราจากขั้นปริยัติเนี่ยนะคะก็ค่อยๆจางแต่ไม่สามารถที่จะดับกิเลสได้เพียงขั้นคิด จะต้องเพราะสติปัฏฐานมีหน้าที่ระลึกนะคะพร้อมกับมรรคมีองค์อื่นซึ่งเป็นสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวายามะสัมมาสมาธิเกิดแล้วก็อบรมไปค่อยๆระลึกไปค่อยๆเข้าใจไปทรงอุปมาไว้ว่าเหมือนน้ำทีละหยด เต็มตุ่มเต็มโอ่งเต็มภาชนะได้ฉันใด การที่สติเกิดนะคะระลึกลักษณะของสภาพธรรมะซึ่งตอนแรกเนี่ยค่ะก็จะไม่มีความเข้าใจที่ชัดเจน เพียงรู้ว่าขณะนั้นสติเกิดจึงระลึกระลึกคือมีสภาพธรรมะปรากฏและสติใส่ใจในลักษณะนั้น เพราะความจริงตั้งแต่เช้ามาจนกระทั่งถึงเดี๋ยวนี้นะคะ แข็งปรากฏไหมคะ ตั้งแต่เช้านะคะมีแข็งปรากฏบ้างไหมหรือไม่มีเลย มีแต่ไม่เคยระลึกตรงแข็งเพราะว่าแข็งก็เป็นแก้วน้ำเป็นโต๊ะเป็นช้อนเป็นส้อมเป็นทุกอย่าง คิดนึกตามลักษณะที่แข็ง แต่สติปัฏฐานเนี่ยเพราะฟังรู้ว่าขณะที่คิดเนี่ยคิดเรื่องของสิ่งที่ปรากฏ เพราะฉะนั้นจึงต้องมีสิ่งที่ปรากฏทางตาก่อนแล้วคิด